ยังบ่บ่
มันจะเป็นเดิน
อ๋อ ปกตินี่คำว่ามุ่งอัน <laughs> แม่งอะนะ ปกติคำว่ามุ่งเมียว่าคนมาหลายนะชื่อถุงลำรู้แล้วให้แต่เก่าบ่เห็นบ่อยู่เฮือนนั้นเฮือนน้องแดงเนาะ แบบว่าผู้กินผู้นั่นเด้เอ็มดอกเอ็มร้อยได้ตู้ เป็นอะไร พอแพทย์ ค่อยสูงขึ้นกว่าเก่า ครับสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสมองทุกคนเนาะ ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศพี่น้องก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวเวียงชัย ใจเกินร้อยอีกแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้ทางบ่าวเวียงเองก็อยู่ทางบ้านทางเฮือนของน้องต้าพี่น้องเอ้ย อ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาหรือว่า ทักทายหรือว่ามาเบิ่งมาชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าอ่ามาถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งฝนตกพี่น้องมื้อนี้รอบเช้าฝนตกพี่น้อง ก็คือว่า อ่าเข้ามาในเดินของเพิ่นนี่ก็โอ้เป็นดินเป็น หยัง เหนียวพี่น้องเนาะฝนตกมื้อนี้คือสิ ทางทีมงานมาก็ยังบ่ได้อันถ่าย อัปเดตให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะถ่าย อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งให้แหน่พี่น้องเอ้ยบางเทื่อบางทีก็เพิ่นเห็นเพิ่นเฮ็ดหันเฮ็ดนี่เฮาก็ช่วยให้แหน่พี่น้องแต่ว่าก็อันนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดก็อาจสิบ่ได้ช่วยเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเข้ามาเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ อ่า
เปิดแล้วแหละ
อย่างไรเบาดิ <laughs> สบายดี เอฟ ซี คนนี้
เอาสบายดีพี่น้อง เอฟซีเอ้าข่อยคือ
เลย มาทางไหนมื้อนี่
คือรอได้ข่อยเนี่ยตุ
บอกมาทางไหนมื้อ
โอ้พอดีว่าฝนตกมันนี่ก็เลยมาหาจับอึ่งไว้น้องตา
อืม บอก
แม่น
<laughs> อ่ามันหนักมันตกอันรอบเช้าเนาะเลยบ่ได้อันได้อึ้งปานใดอ่าตกแดงๆนี่
แม่น ล่อเนาะเบาหลีเออพี่น้องเอ้ย
อาชีอัน <laughs> โอ้น้องพี่น้องเนาะ
อ๋อเบิ่งเบิ่งข่อยสัมภาษณ์เจ้านี่
เลยเลย
สต็อปไปก่อน
พี่น้องเลยโอ้เต้อ ที่แรกพี่น้องเลย กันว่าคนนั้น รู้คนอย่างเนาะคือมาปลูกหากแต่ว่า เอฟ ซี คิดว่าแน่ใดเนาะพี่น้องเนาะปลูกของเพิ่นบ่เอาทุงลำออกพี่น้องเลย มีแต่ว่า พิจารณาไปนำกันเนาะ เพิ่นจงไว้เลยบอกคือว่าแน่ใดพี่น้อง ปกตินี่ แต่เฮาปลูกนี่ สิเอาถุงดำออกเลยพี่น้องเลย ว่าต้นม่วงมันสิได้ขยายรากออกไว รากไปไกลก็ อ่ามันก็สิ ใหญ่ไวว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง หลายต้นนะต้นม่วง สองสามต้นพี่น้อง อืมนักนักบ่เป็นอะไรทีมงานเนี่ยนี่ฮะ รู้สึกว่าสูงขึ้นบ่
แม่น
รู้สึกว่าขี้ดินติดอันเกอ
ขออนุญาตเด้อนี่มื้อนี้พี่น้อง
รู้สึกว่าสูงขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ
เพื่อเบาหลีมันแทง
อืม
อืมเมื่อเนี่ย
โปนช้ำทางใน
เอ
ฝนตกขออนุญาตน้ำเด้อพี่น้องแชร์เบิ่งเบิ่งแหน่
อพี่น้องไง
มันเป็นหยังนะบ่บอส
โยขี้ดินติดย่างที่บ่ได้แล้ว
อื ม โอ้ตาเกือบบ่วัดพี่น้องไง
แต่อันตรายอะไร
เออ
เพิ่นตลกอะไรไว้ทีมงานเท่านี้พี่น้อง
นี่บ่เห็นตลก
อืม เนาะพี่น้องเนาะ
มาพี่บ่บอสสัมภาษณ์ดิ
ยังบ่บด
มันจะเป็นเดิน
อ๋อ ปกตินี่คำว่ามุ่งอัน <laughs> แม่งอะนะปกติคำว่ามุ่งเมียว่าคนมาหลายนะชื่อถุงลำรู้แล้วให้แต่เก่าบ่เห็นบ่อยู่เฮือนนั้นเฮือนน้องแดงเนาะ แบบว่าผู้กินผู้นั่นเด้เอ็มดอกเอ็มร้อยได้ตุ เป็นอะไร
ไปปวนเนาะ
พอแพทย์
ตอนนั้น
ค่อยสูงขึ้นกว่าเก่า
อ๋อโตคุณเนี่ยพี่น้อง
ค่อยค่อยรู้สึกว่าเจ้ากองสูงกว่าเก่าเลย
เบิ่งเบิ่งดูหะขออนุญาตเบิ่งดูหะอ๋อคุณเนี่ยพี่
โอ้ โอ้พี่น้องโอ้ไม่อยาก โอ้ไม่อยากย่างเลย โอ
อ๋ออย่างใน้ เดินในอย่างนี้เด้พี่น้องเอ้ยแบบว่า
แม่น อย่างนี้เดินน้องต้าระวังเด้อน้องต้าเด้อ
แม่น
โอ
กูน้องต้าแห้งย่างอย่างนั้นครับ
้ โห
ถอดเกิบเอา
น้องเอ้ย
ตาย เพราะว่ามันมื่นเด้ที่ดินแบบแห้งอันนั้นครับ
อืม เป็นสีทรายเข้าได้พี่น้อง
ถอดเกิบย่างแล้วใช่แน่
เข้าเพิ่นเริ่มสุกแล้ว
แต่ว่ามันแดดได้กะสิมั่งไปน้ำก็โอเคอยู่ดอกน้อยนุ่มเนาะแต่ว่ามื้อนี้นี่จักสิแดดหรือบ่ล่ะ
อืม
ฝนครึ้มอยู่ อ่าสิว่าจังใดแล้วมื้อ บ่ได้แดดดอก
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
ไปหลายอย่าง ม่วงมา
ใกล้สุกแล้วบ่
ไปแล้ว แต่ว่าเขาอยู่เพื่อนตอนนี้กับแม่ก็สิบ่เข้าหรอกเนาะ
สวยแล้วเนาะ อืม
มีแม่
น้องเอ้ย บนไปบนมาเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้บ่คือนั่นบัด
ยัง โอ้พี่น้องเพราะว่า ตามเบิ่งนี่ก็ว่าทรงสี ได้อยู่นะแต่ว่ามันก็อาจสิติดห้างไม้ห้างหยังเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้อง ทางวานุ่มเพิ่นลงไปโชะอีกออกอีกพี่น้องเลย ไปโชะออกอีก โอ้ เป็นนั่น ทาง พุดพี่น้องเลย โทโทโทเม็ดเนาะอันนี้พุดนี่ก็เป็นเม็ดปลายแล้วเพิ่นพุดหากแต่ว่าพุ่นตีนมันพุ่นสิบ่ได้พี่น้องมันจ้อมทั้งตีนแหละถ้าโทมันลงบ่เสมอแหละ มันเช่นให้โทแตก ต้องแปลงตีนมันอีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อแต่ว่าเพิ่นได้ชวนใหม่แล้วนี่เนาะพี่น้อง เพิ่นได้ชวนใหม่แล้วพี่น้องเลย อืม โอ้ เลยเลยเพิ่นแปลงดินมันอ่อนแต่ฝนตกใส่แล้วบัดนี้พี่น้อง ก็น่าสิ เฮ็ดได้แล้วบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็อยู่ทางบ้านทางเฮือนของน้องต้า ช่วยเขาอยู่พี่น้องเนาะ
สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี บอบอสเนาะฝากติดตามช่อง
หนักเด้อพี่น้องเอ้ย หนักกี่ตม
YouTube พอน้องแฝดน้อยในเด้อจังไดก็ฝากเป็นกำลังใจหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์มาซั่นซะพี่น้องคอมเมนต์มาเนาะพี่น้องจังไดก็ติชมได้พี่น้อง
เออ
เจ้าหนวดเจ้าผู้ตัด
เนาะ อ่าเดี๋ยวอ่าน้องแฝดกำลังสิตัดอยู่แต่ว่า
น้องตาเป็นช่วยเขา
มีกันไก่อันนี้ไปไหนมาวัด โดย
เอาโอเคเนาะ
ดีโดย
เออสบายดีพี่อ่ะ เรียนนุ่มพี่น้อง
เฮียนุ่มวะ
สองคนเนาะบ่หลายปานใดเป็นหนึ่งเขา
แค่ว่าบอกว่าเรามาเอิ้นเฮียนุ่มแบบยังไง
ติบ
แม่นมัน
บอกว่า
ติบหนึ่งพี่น้องเลย
แบบว่า เอิ้นแบบมันนุ่นหูแบบมันแบบว่าแบบ แบบมันนุ่มนวลนะจังใดแบบคน
อ๋อแบบว่าเอิ้นแบบว่า
แบบให้เกียรติกันโดย
ให้เกียรติกันเฮียนุ่มแบบนี้นะ
อ่าตรง
อ่าบ่แม่นว่าอันอันนั้นไหน
เนาะ ร่ำรวยดอกเนาะ
แม่นบ่แม่นว่าร่ำรวยหยังแต่ว่าเขาเอิ้นแบบ
หรือว่าร่ำรวยบ่
บ่
เอาบ่นะ
เออ
ธรรมดาแล้วเนาะ
แม่น
อ่าหยอกเพิ่นพี่น้องได้เห็นเพิ่นหัวเพิ่นยิ้มก็ดีใจนำเนาะ
เฮียนุ่มเพิ่นว่า ดีใจบ่เจ้าค่ะ
แม่น เฮาก็มาเห็นแต่เพิ่นแต่เทื่อเฮาก็อารมณ์ดีคือกันเลย
อืม แม
หัวอ่ยู่หั่นเฮาก็ได้
น แม่นก็อารมณ์ดีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า เลยโอ้ยพี่น้อง
ทางด้านไอ้นุ่ม
มานี่เลยอันทางด่วนน้ำของเจ้าสิย้ายลงอีกบ่ตัวนี้นะบ่
ง่ายเนาะ แต่ยังบ่เฮ็ดซ้ำอ่ะ
เออ
เออ
ยังบ่ได้ช้ำเนาะ
มันห่างโพดเนาะ
เออโพด
หางเขาเว้าอยู่แต่
และและด้านหลังนี่เป็นหัวของเพิ่นบ่
มือแรกผู้ประท้วง
แม่น
หัวของเพิ่นมันต่ำไปนั่นงัวก็มาเต้นเขาแล้ว
งานในหัวเพิ่นเนาะ
อย่ามันหัวเพิ่นแล้วมันหักสิเต้นเขาอันเดินเฮาเนาะ
ชวนเฮา
เต้นเนาะ
<laughs> ผมน่ะบัดแล้วเฮาก็
บ่ทางนั้นมันก็เข้าบ่ได้เพราะว่าเพิ่นขังไว้เพราะแฮงในทาง
แม่
บัดแล้วเฮาก็ตอกอันเฮาไม้เฮาหยังใช้ก็ได้น้อยหนุ่มเนาะอันน่ะ ก็ได้อยู่มาวัดเด้
เนาะ
เชิญเอาเล็กๆน้อยๆ
แม่นปลูกอันนั้นยังสิปลูกหลายๆอย่างอยู่เนาะทางนี้ก็ได้
โดย
แต่ว่า
อ่าถูกเนาะ
บ่บด ได้มาบ่ค่าน่ะ
เอาเป็นมื้อหน้ามื้อเช้านี่มืดฝนฝนตก
มื้อหน้า ฝนก็ตกแน่บ่ได้มาบ่บดกะ
แม่นเอาเป็นมื้อใหม่
ต้นมะคุงบางอย่างก็ยังบ่ได้พี่น้องเนาะ
โดย
บ่ได้ออกคนนะพี่น้องพ่อแพทย์
แม่น
ฝนตก
ฝนตกพี่น้อง แต่ว่ามื้อหน้า บางเทื่อ ต้นมะเขือบางอย่างนั่นแหละตาม เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นว่าเครื่องครัวนะบ่บด
เครื่องให้แบบว่าอยาก
มะเขือมะเผ็ด
พังพังคอยเว้าหน่อย
โดย
อยากต้มไก่นี่แบบบ่ต้องไป
ทางอื่น
หาหม้องอื่นนะว่าให้ใส่ใจใดก็ให้ครบนะเนาะ
แม่น
เอาต้นมะขามมานำเด้อบ่วัด
แม่น
ต้นมะขามบ่
แม่น
แม้ว่าเครื่องครัวนี่แม้ว่าสมมุติว่าเฮาบ่มีกับข้าวนี่เฮาก็สามารถเก็บมากินจ้ำน้ำพริกหยังได้เป็นผักเป็นอันนั้นนะมะเขือมะแข้งแบบอันนี้นะพี่น้อง
บ่ฮะ อ๋อ ยังบ่แผดได้พระนี่มาได้ใช้นี่
อันนี้บ่
แม่น
อ่า
นี่นี่บัด
หลวงปู่สาธุ
เอาได้บัด้
โอ ตัว
<laughs> โอ้โห
อืมบ่มีผู้หยอก
ที่มนต์แคนร้องเพลง
จบอ่ะ
แล้วก็เอาได้บัด
นะบ่
แม่นบ่ โปรเฟสเพลงไหนเนาะ
จักแล้ว
บ่บอสถามไปรั่วแล้ว
ดัวไปได้เนาะ
ว่าหยอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่า
อืม
ป้าเติมมาตัวนี้ก็
อืม อืม
มักขนาดเนาะแบบว่ามันลื่นผู้เจ้าแฮงบ่
โอ้เห็นมันมันน้ำมัน
แต่ว่ามันดึงเด้เราเคยหยอกมันเรื่อย
ลืมเลย
เอ่
ว่านุ่มเลยเคยหยอกมันเรื่อย
อมันหู้เนาะ มันขึ้นนอนเทิงเฮือนนำบ่
อะไรนะ
บ่
นอนตารางเข้าตารางเข้าเฮือน
อ่า
แม่น
คำคนเข้ามาแปลกๆนี่มันจัดการแล้วนี่บ่
แม่น
บ่นะบ่ได้เฮ็ดกับคนนะ
ฮะ บ่
มีแต่หยอกไปนี่แหละทำเข้ามา
แต่ว่ามักหยอกเด้เนาะ
อืม
มาอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
อารมณ์โอ้ลมครับเราน้อง
โอ้
อืมเนาะ เดี๋ยวๆไปไปคบดูบ่แผด
มามาพี่มาพี่
<laughs>
ไปไหมใช่ใช่แบบ
เอาพอแพทย์พี่
ชื่อชื่อหยังก็เมื่อกี้นี่
ดูดิ
ดูดิมาพี่ดูดิ
ดูดิ นี่
ดูดิดูดิ
เขาเพิ่นก็น้อยๆซ้ำแค่
เออ
<laughs> พูดทางนั้นก็ว่าเอิ้นเพิ่นพี่น้อง
เออ
เลยไปผมหมู่หมู่ห้องน่ะไปไหม
เอามาแต่ใช้หนุ่ม
มาเฮือน
โอ้เอามาเตียงพอนั่นเนาะ
แม่
อืม
พอบ่เหงาอยู่ในเฮือนในชานมีไผมาพอได้อัน
บ่ได้มันเห่า
พอได้เฮาพอได้ถาม
น้ำดีก็บ่เห่าเด้
จัง แต่ว่าบ่เฮาเนาะ
บ่เห่า
มาบ่เห็นเฮาจักเทื่อใด
อืม
มาไว้ซ้ำ
แม่นแฮงมาหยอกเจ้าซับนี่นะ
มัน ดึงเด้แบบว่าคำว่าแขกคนเข้ามาเรื่อยดึงเคยในแห่งที่บ่นั่นเด้อนี่
แม่น แม่นแม่นแม่น
ว่ามันสิ
ว่าจังได๋ใช่หนุ่มอันหนุ่มสิไปทางใดมื้อนี้จังว่าบ่
ห้องน้ำมันกว้าง
โอ
แปลงห้องน้ำให้มันกว้างแต่ว่าทั้งตีนมันนี่เจ้าต้องเอาออกว่าตีนมันต้องให้ลงไปนะให้มันเพียงให้มันเจ็บ
้
แม่น
ถ้าว่าตีนมันบ่นั่นน่ะมันสิแตกถอก
โดย โดยโดย เอ้าจังใดก็ อันนั้นเนาะหมอหนุ่มเนาะสู้ๆเนาะจังใดก็ได้
โดย
พี่น้องเอ้ย
กำลังใจให้
แม่นเป็นกำลังใจให้ทางพ่อน้องแฝดกับสีอันได้จบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
เอ้าโอเคไอ้หนุ่มสบายดีไอ้หนุ่ม
มักโยดก็ดีมาเพิ่นกันเนาะ
มักหยอก
เออ
จนปบเถอะ จนปบมันบ่ไหว
ก็ตีนมันนี่ต้องเพียงหัวคุณของน้ำความตีนมันบ่เพียงมันเงียงน้อยหนึงอะมันอยากแตกโดด เวลาเราเอาโทลง ใครดอกฝนตกใส่มันชุ่มอะไรแบบนี้เนาะ
ผม
ชุ่มนะมันอันนั้น
หักแต่ชุบน้อยเดียวนะ
ฮะ
ชุมทอนั้นนะ
ชุ่มแถวเทิงอยู่เนาะ พอใครกว่าอันเจ้าไปหยุ่มน้ำมาใส่ตะกี้อยู่ หยุ่มน้ำมาใส่เพื่อสีนะ
โอ้ย ช่วงเบาเบาจันทร์
เป็นหยังคือว่าเอาส่งมาตากไว้นี่บัด
แล้วเพิ่น อันนั้น ห่างอันนั้น
ฮะ
ห่างปิ้นวันเลย
เตียงนี้
เตียงเตียงกระเดิง
โอ้ เพิ่นนั่งข้างหนึ่งบ่
แม่น
โอ้นั่งข้างเดียวเฮ็ดเตียงเดิงเดี๋ยวส่งเปีย
แม่น
อืม
เตียงและพรอันเนียนมะเขือได้ถือไป
โอ
เต็มหมด้แล้วส่งครับ
กินข้าวบ่นั่งกินข้าวบ่
แม่น
โอ้เพิ่นมากินข้าวอยู่พี่
เพิ่นกินชุมกันเด้
อ๋อ เลยเลยเลยจะค้นเพิ่นเข้ามาวาน
ได้
หลายคนอยู่เบิดแก๊งเพิ่นนั่นแหละเนาะ
หลาย มัดแกง
อืม โอ้เงินน้องน้ำหวานเพิ่นไล่มาแล้วบ่ทอมาหยัง
ยังได้ทอแบบเดียว
อ๋อได้เฮได้หยังนี่
แม่น
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เลยเลย
โอ้ยกูรู้มึงแล้วมีหมดกูก็จะไปหมด
อ๋อ
สายไฟอีก แดดเข้ามาแล้วมัน
เริ่มแดดแล้วบัดนี้เนาะเห็นหน้าแดดแล้วบัดนี้พี่น้องเลย
มันเจ็บแล้วแหละ
อืม วันนี้คิดว่าสิเฮ็ดแปลงของน้ำนี่เนาะยันว่าเพิ่นเอาท่อหยังมาแล้วมันสิพาวเนาะ
ห่วย แม่น
เออมักโยกดีมาเพิ่นกับพี่น้องผู้ผู้ ผู้ ผู้
อืม นะ
อืม
ชิมหายันมึงนี่แหละหลวงปู่
กินข้าวกับหนังมื้อนี้บ่เนาะ
ว่าสิตำแตงกิน
ตำแตง
เลย
โอ้ได้หมักแตงมา
แตงบ่าวเชียงไฮ้วัน
อืม อืมเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ถ้าว่ามันแดดออกวันนี้แห้งขี้ฮ้อนได้นี่อายดินขึ้นเนาะ มันฝนตกบ่แห้งปานใดพอดีอันนั่นพี่น้องเอ้ย ขาวนี้มันเหนียวแบบว่าดินไหม้ไงซื่อเนาะ ดินไหม้มันได้เหนียวเลยนั่น เออ น้อง ว่าสิเฮ็ดเกยคือสิบ่ได้เฮ็ดดอกมื้อนี้ ทางเขาว่าบอดว่าตั้งใจ หลายคนทีมงานตั้งใจว่าสิมาเฮ็ดช่วยเพิ่นว่า บ่ได้นั่นมีแต่ว่าหนุ่มแปลงของน้ำตั้งแต่เพิ่นเอาท่อมา
อืม
เมื่อใดเฮ็ดก็ จังสิได้เฮ็ดช่วย อืม เพิ่นมักฟังเพลงกันดีเนาะเฮือนน่ะเนาะ มาเมื่อใดก็ ตึมตึมตลอด เออ
มักพังยามเช้ามื้อแลง
โอ้ เมื่อนะบ่ฉันอันน้องเจ้าผู้เพิ่นมาดินมาหยัง น้องบ่คือเอ่ยผู้
นั่นมื้อแล้ว
เมื่อแล้วเนาะเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่ไสพุ่น
อยู่ไทย
อยู่ไทย อ๋อเพิ่นมาเล่นสงกรานต์นะชื่อ
เป็นสงกรานต์
อ๋อ มาเล่นสงกรานต์นะชื่อ มาเล่นมาเยี่ยมมายามเนาะ
อืม
ได้มาเห็น มาจังใดก็อยู่ดีมีแห้งเด้อบ่นุ่มเด้อบัดนี้เด้อเดี๋ยวสิได้ขอเดินทางกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
โดย
ไปทางไม้โตเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เข้ามาเมื่อนี้พี่น้องมาเยี่ยมมายามเมืองที่เก่าสบายดีเด้อบ่นุ่มเด้อ
สวัสดี
โดย เออเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยจะเข้ามา หาทางบ่นุ่มเนาะพี่น้อง ย่างไปหลายก็บ่ได้เดินเฮือนเพิ่นเป็น ดินไม้เนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยแบบ นั่นแน่พี่น้องตัวนี้จักสิแม่นต้นนี้ยังตัวนี้พี่น้อง ต้นหมากชมพู่ น่าสิแม่นพี่น้อง พวกตะไคร้เนาะพี่น้องเนาะ เออ เนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยทางทีมงานเฮาผม มานำรถเบาดิมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มานำกัน หลายคน ฝนตก เมื่อเช้านี่ออกมาพอดี นั่งรถน้ำเพิ่น รัวเลยทีมงานเฮากับพี่น้อง
อ่ารถอยู่ริมทางเฮาก็มักแนม
เนี่ยไรทีมงานไปทางไหนต่อบัดนี่
ว่าสิ
โดย
มืดพ้นแล้วว่าสิขอลาตัวกลับแล้วบาดนี้
เนาะ
แม่น
ฝนก็สิตกเนาะว่าสิได้มาเฮ็ดเกยช่วยเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดซ้ำมื้อนี้
เฮ็ดจั่งใดเพิ่นบ่พาเฮ็ด
แม่น
ผู้เจ้าเพิ่นบ่พาเฮ็ดเนาะ
แม่นอยากเฮ็ดอยู่
เฮาก็เฮ็ดบ่เป็นบัดสิเฮ็ดนั่นโพดเฮ็ดโลดมันก็คือโพดเนาะ
โพดมา
แม่น บ่ได้
แม่น
ถ้ารอมาถ้าว่ามื้อใดอันมาพ่อเพิ่นเฮ็ดเดี๋ยวเฮาจังสิได้เฮ็ด
แม่นมาพ้อเพิ่นเฮ็ดก็จั่งสิได้เฮ็ดบางทีบางเ
แม่น
อ่าตัวเนาะ
ทื่อบางทีก็
โดยโดยเดี๋ยวบ่เวียงสิมาสัมภาษณ์บ่าวดีก่อน
แต่ว่าไม้ตอกคอกนานี่แล้วเรียบร้อยแล้ว
ในไหนบ่าวดีนี่
เนาะ ไม้ตอก
อ่าบ่าวดี
หยังก็เพิ่นเตรียมมา
เป็นอะไรจะมามื้อนี่
เอ้าสบายดีตุเวียง
บ่จะว่าสิมาเฮ็ดเกยช่วยเพิ่นบ่
บอกเลยว่าสิมาก่อยปูนที่ตรงน้ำได้
อ๋อ
เพราะว่าเรื่องเรื่องเฮ็ดไม้นี่เบาหลีบ่เคยนะ
อ๋อคำเรื่องปูนี่จะเฮ็ดเป็น
เรื่องปูนนี่เบาหลีก็ก็พอได้ทราบก็ได้อยู่เคยสาบเพื่อนตัวเองแต่ว่าก็บ่ถึงขั้นเป็นแต่ว่าพอได้พวกก่อพวกผสมปูนให้
อืม อืม โดยโดย พอไปไปมามาได้เนาะ
แม่นพอเฮ็ดของตัวเองได้ถึงบ่งามก็พอช่วยได้เล็กๆน้อยๆทำเฮาเฮ็ดได้หั้นนะ
โดยโดย แต่มามื้อนี้ก็ทางเพิ่นว่าสิแปลงคุมห้องน้ำเคยเพิ่นก็ยังบ่ได้เฮ็ดทีมงานเฮาก็ สิอ่าบ่ได้เฮ็ดหยังช่วยเพิ่นมื้อนี้เว้าง่ายๆซะอ่า
แม่นสิเฮ็ดก่อนเพิ่นก็บ่เป็นแม่นล่ะวะตุ
แม่นๆต้องเจ้าของเพิ่นพานำเฮ็ดเนาะก็จังเห็นเพิ่นเฮ็ดอะเฮาก็จังเฮ็ด
แม่น
คำว่ามาเดี๋ยวสิไปเฮ็ดให้เพิ่นบึ้มๆบ่ำๆหน่อยโอ้จังหน่อยบางคนบัด อาจสิกลายเป็นว่าการที่ว่าช่วยเหลือบัดสิเฮ็ดให้เพิ่นรำคาญแน่บางเทื่อแม่น
ลำบากใจเนาะ
โดยประมาณนี้แหละพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็คือสิฮู้เนาะเพิ่นเบิ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะทีมงานเฮาเข้ามาแต่เทื่อถึงว่าสิบ่มีหยังหลายก็มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆเป็นชื่อเอ็มดอกเอ็มร้อยเนาะมาให้เพิ่นกินแล้วก็ อ่ามาช่วยเฮ็ดลวดนอกลวดน้ำนี่เนาะเว้าดิ
โดยแบบว่าถึงทีมงานเฮาสิบ่มีอัน เงินค้ำกำแก้วก็เอาแฮงมาสู้ว่าซั่นจ้ะ
โดย
นี่คือวิถีชีวิตของ YouTube
แม่น
เนาะวิถีเฮายังบ่มีผู้ใหญ่ support
โดย
แบบนี้เฮาก็ต้องเอาเหือเอาแฮงเฮาเองมาช่วยคันเฮาสิมาท่าอย่างเดียวก็คือว่าเฮาก็อายเพิ่นคือกันพี่น้องเนาะ
แม่น แม่น
การระยะทางมันก็ไกลได้เงินค้ำกำแก้วเฮาก็แต่ละมื้อเฮา
โอ้พี่น้องเอ้ย
บุก บุกลูกบุกเมียขอเมียมาเถื่อมื้อละแสนมาเติมน้ำมัน
แม่น มื้อหนึ่งสองสามร้อยบาทเฉพาะน้ำมันพี่น้องเอ้ย
แม่น
ในกับบัตรนั้นค่ากินค่าอยู่อีกบัดนี้เนาะ
แม่นยังดีว่าเฮาเมื่อกินข้าวอยู่เฮือนบางมื้อ
โดย ถ่ายคลิปลงไปเพอๆกันถือ เอฟ ซี ให้หลายแน่ เอฟ ซี ด่าหลายแน่มิ่นหลายแน่
น้อยใจเลย
น้อยใจมิ่นแบบมันแนวลบๆเนาะ
เหงาเลย
เงาคำถือว่ามิ่นแบบแนวบวกในเฮาก็มีกำลังใจเนาะ
โดย
โดย
เอ้าเอาได้ตู้เวียง
อ่า ก็สิประมาณนี้แหละเนาะเว้าดิเอ้ยเออ
แม่ประมาณนี้มีแต่ว่าฝาก เอฟ ซี เด้อพี่น้องให้กำลังใจทั้งทีมงานเฮาแน่
โดย
หรือว่าถ้าอยากคอมเมนต์ติเตือนก็สามารถติเตือนได้แต่ว่าบ่บ่อยากให้หุ่นแห้งบันไดเพราะว่าความรู้สึกเอฟไอ้พี่น้องอัน
โดย
YouTube หรือว่า อัน ทางทีมงานเฮาบางคนเพิ่นก็อ่อนไหวหน่อยนึง
โดย
เนาะจักหน่อยเพิ่นเป็นโรคหัวใจเด้พี่น้องคือตัวเวียงนี่แหล้วเป็นโรคหัวใจเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> โดย
ใจวายได้
โอ้ ใจว่าได้ขมิ้นแห้งหลายเนาะทางบ่เอง
แม่นแหละ มีแต่ว่า ติเพื่อก่อทางทีมงานเฮาก็พร้อมรับฟังพี่น้องบางคนก็มาด่าแบบหยาบๆคล้ายๆกะอันนั้นก็บ่ไหวคือกันพี่น้องเนาะ
โดย โดย แม่น
อ่ะจังใดก็อยู่ดีมีแฮง
โดย
อวยพร เอฟ ซี ทุกคน อยู่ดีมีแฮงเด้อสาธุสบายดีพี่น้อง
โดย สบายดีเนาะ เนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้แหละคลิปนี้ก็ทางบ่เวียงเองก็สิได้ขอจบคลิปลงไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี ฮักแพงเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ที่ชมในใดก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ สู้ต่อไปพี่น้องเอ้ยถึงว่าสิอัน ยังบ่มีแบบว่าผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามา support เนาะพี่น้องเนาะ ในการนั้น เฮ็ดคลิปหรือว่าในใดเนาะพี่น้องก็เบิ่งกันต่อไปพี่น้องเอ้ยบางเทื่อบางทีก็ คือว่าเนี่ย ช่วยอัน เงินช่วยคำบ่ได้ก็ช่วยเหือช่วยแฮงพุ่นเนาะ เข้ามาเห็นก็คำเห็นเพิ่นเฮ็ดเฮาก็ช่วยคำมาเพิ่นเจ้าของเพิ่นบ่เฮ็ดเฮาก็บ่ได้ช่วยพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่า บ่าวเวียงเองก็สิได้ขอจบคลิปลงไว้ก่อนถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี หลายๆเนาะพี่น้องเนาะคลิปท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยฮักแพงเบิดสุผู้สุคนเนาะ